เป็นขนมไทยที่มีกลิ่นหอมของใบเตย เนื้อนุ่มหอม ราดด้วยกะทิสด เค็มๆมันๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาทำขนมเปียกปูนกะทิสดกันค่ะ นำใบเตยที่ล้างสะอาดดีแล้ว มาตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆ จะได้ปั่นง่าย เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้ เราจะนำไปปั่นค่ะ นี่ค่ะ ปั่นเรียบร้อย นำมากรองเอาแต่น้ำค่ะ น้ำใบเตยต้องเข้มข้นสักหน่อย ขนมของเราจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ เรามาผสมแป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งท้าวยายม่อม น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว ปริมาณส่วนผสมต่างๆขึ้นไว้หน้าจอนะคะ วันนี้แม่บ้านจะไม่ใช้น้ำปูนใสค่ะ ใช้โซดาแทน แบ่งใส่ครึ่งขวดก่อนค่ะ ใส่น้อยๆก่อนแล้วเราจะได้ขยำง่าย ขยำน้ำตาลให้ละลายเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลไม่เป็นเม็ดๆก้อนๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ เติมโซดาที่เหลือให้หมดเลยค่ะ ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปค่ะ 600 ml หัวกะทิ 250 ml ค่ะ สูตรนี้หวานมันอร่อยพอดีค่ะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี เสร็จแล้วนำมากรองนะคะ นี่ค่ะ กรองเอาเศษต่างๆออก ขนมจะได้เนียน ขั้นตอนต่อไป ยกขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆค่ะ ระวังก้นจะไหม้ คนให้ถึงก้นนะคะ คนมาได้ประมาณสัก 20 นาที ก็จะข้นแบบนี้ สีเขาก็จะเข้มขึ้นค่ะ ขึ้นเงาใสๆ แต่ยังไม่ได้นะคะ แม่บ้านจะคนต่อค่ะ ยังไม่ได้ คนต่อมาเรื่อยๆ อีก 10 นาที ก็คนได้ตามที่ต้องการแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สีเข้มขึ้นเงามัน รวมเวลาทั้งหมด 30 นาทีได้ค่ะ เรามาเทขนมลงจานหรือถาดภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้ค่ะ แม่บ้านใช้เป็นจานนะคะ จานแบบวินเทจ ขนมจะต้องเทในขณะที่ร้อน ร้อนอุ่นๆนะคะ อย่าเทตอนที่เย็น เขย่าเขย่ายกเคาะเคาะให้เนื้อขนมแน่นค่ะ เรามาทำกะทิไว้ราดขนมค่ะ ใช้หัวกะทิ 350 ml เกลือป่น 1 ช้อนชา แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ยังไม่ตั้งไฟนะคะ คนให้ละลายเข้ากันดี นี่ค่ะ ละลายเข้ากันดีแบบนี้เราก็ยกขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อน คนมาเรื่อยๆ ยังไม่ขึ้นลายตะกร้อค่ะ เช็คดู คนไปอีกนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นลายตะกร้อแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ นำมาตักราดหน้าขนมในขณะที่ยังร้อนอุ่นๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วโรยด้วยงาคั่ว งาขาวคั่วหอมๆค่ะ ใครจะเทใส่ถาดใหญ่ๆ และตัดเป็นชิ้นก็ได้เลย หรือใครจะใส่เป็นถ้วยพร้อมทาน มีฝาปิดก็สามารถสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ขนมของเราสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบถ้วยค่ะ มีฝาปิด พร้อมทาน นี่ค่ะ ตักกินได้เลย เนื้อขนมเนียนมากค่ะ ไม่แข็งกระด้าง นี่ค่ะ ชิมด้วยกันค่ะ ขนมเปียกปูนกะทิสดของแม่บ้าน หวานพอดี ไม่หวานมาก ตัดรสด้วยกะทิสด เค็มๆมันๆ หอมงาคั่ว อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ